สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหิน จากเสียงตามสายมาในรูปแบบคลิปวิดีโอ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในการรับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางเทศบาลค่ะ และในวันนี้เราก็มีข่าวสารต่างๆ มาแจ้งให้ทุกท่านทราบหลายข่าวด้วยกัน เชิญติดตามได้เลยค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบหก มาตรา สี่สิบเจ็ด และมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อัตราภาษีที่จัดเก็บและรายละเอียดอื่นที่จำเป็นในการจัดเก็บภาษีในแต่ละปี ณ สำนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น เทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอแจ้งให้ผู้ที่ต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมิน เข้ามาชำระภาษีได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันและเวลาราชการค่ะ หรือหากสงสัยว่าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างของตนต้องชำระภาษีหรือไม่ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายพัฒนารายได้กองคลังชั้นล่างเทศบาลเมืองตะพานหิน ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นวันหยุดราชการค่ะ หรือสามารถติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก สอง สอง แปด สี่ สาม หรือทาง ไอ ดี line ที พี เอส หกหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ และสามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับภาษีเพิ่มเติม ได้ที่เพจ Facebook ภาษีเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการขายทอดตลาด โดยเทศบาลเมืองตะพานหินมีความประสงค์จะขายทอดตลาดพัสดุชำรุด เสื่อมสภาพ และไม่จำเป็นต้องใช้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายการ รายละเอียดบัญชีครุภัณฑ์ชำรุด และข้อกำหนด สามารถดูได้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ชั้นสอง หรือทาง website เทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ผู้สนใจขอให้ติดต่อดูสภาพสิ่งของที่จะขาย ได้ที่กองคลังเทศบาลเมืองตะพานหิน ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา โดยเจ้าหน้าที่พัสดุก็จะเป็นผู้นำไปดูและชี้แจงให้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองคลังเทศบาลเมืองตะพานหิน หรือสอบถามได้ทางโทรศัพท์ หมายเลข ศูนย์ ห้า หก หก ส อง สาม เจ็ด เก้า หก ในวันและเวลาราชการ หรือสามารถดูรายละเอียดได้จาก website ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตะพานหิน ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ และกำหนดการขายทอดตลาดโดยวิธีประมูลสู้ราคาด้วยปากเปล่า ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหิน ทั้งนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป โดยผู้ประสงค์จะเข้าประมูลสู้ราคาซื้อในการขายทอดตลาดนั้น จะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าประมูลในระหว่างเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ ข่าวจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเพชรบูรณ์ เรื่องการรับสมัครนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ชั้นปริญญาตรี และผู้เข้าศึกษาเป็นรายกระบวนวิชา พรีดีกรี ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเปิดรับสมัครดังนี้ค่ะหนึ่ง รับสมัครนักศึกษาใหม่ทางอินเทอร์เน็ต ในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่ใช้สิทธิ์เทียบโอนหน่วยกิต และผู้ไม่ใช้สิทธิ์เทียบโอนหน่วยกิตค่ะ สอง รับสมัครนักศึกษาใหม่ทางไปรษณีย์ เฉพาะผู้ที่ไม่ใช้สิทธิ์เทียบโอนหน่วยกิต ในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สาม รับสมัครและลงทะเบียนเรียนนักศึกษาใหม่ และนักศึกษาเทียบโอนหน่วยกิต ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่สอง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ แปด หรือทาง website ดับเบิลยู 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 ดอท เพชรบูรณ์ ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และสามารถดาวน์โหลดใบสมัครและระเบียบการรับสมัครนักศึกษาใหม่ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ขอเชิญร่วมตอบแบบสำรวจความพึงพอใจของประชาชน ต่อการให้บริการของหน่วยงานของรัฐ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาบริการภาครัฐ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน โดยท่านสามารถแสดงความเห็นได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ พี ดี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ทาง website เทศบาลเมืองตะพานหิน หรือที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ ชั้น สอง เทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากจังหวัดพิจิตร เรื่องประชาสัมพันธ์ข้อมูลเพื่อคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ตามที่จังหวัดพิจิตรได้แจ้งให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนและเจ้าของรถยนต์รุ่นที่ต้องเข้าข่ายเข้ารับการเปลี่ยนถุงลมนิรภัยที่มีชื่อตามทะเบียนรถยนต์ของกรมการขนส่งทางบกให้เร่งเปลี่ยนถุงลมนิรภัยโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นสำคัญนั้นเนื่องจากสภาองค์กรของผู้บริโภค สอบ แจ้งว่ายังคงเหลือรถยนต์ที่ยังไม่เข้ารับการเปลี่ยนถุงลมนิรภัยอีกเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นสำคัญสภาผู้บริโภคจึงขอประชาสัมพันธ์มายังประชาชนและเจ้าของรถยนต์รุ่นที่เข้าข่ายต้องเข้ารับการเปลี่ยนถุงลมนิรภัยที่มีชื่อตามทะเบียนรถยนต์ของกรมการขนส่งทางบกขอให้ท่านได้เร่งเปลี่ยนถุงลมนิรภัยโดยเร็วสำหรับขั้นตอนการเช็คยี่ห้อรถยนต์ที่ต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยนั้นท่านสามารถเข้าดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เช็คแอร์แบ็ก ดอท คอม หรือทาง website ของเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน ตามมาตรการการจัดการมูลฝอยติดเชื้อชุมชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านมาช่วยกันคัดแยกมูลฝอยติดเชื้อชุมชนเช่นหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าชุดตรวจโควิดขยะที่ปนเปื้อนน้ำมูกน้ำลายหรือสารคัดหลั่งด้วยขอให้แยกใส่ถุงต่างหากจากถุงขยะประเภทอื่นปิดปากถุงให้แน่นและเขียนข้างถุงว่าขยะติดเชื้อแล้วจึงนำไปทิ้งในถังขยะสีแดงซึ่งทางเทศบาลเมืองตะพานหินก็จัดให้เป็นถังขยะติดเชื้อค่ะและท่านจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทันทีหลังจัดเก็บขยะติดเชื้อเสร็จเรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ก็สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้นสองหรือติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง เจ็ด หรือทุกแพลตฟอร์มของเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ